เรื่องของเรื่องค่ะมีอยู่ว่า คือดอกอ้อนะคะ วันนี้อยู่บ้าน จะล้างเตารีดค่ะอุ้ยทำไมนั่งกันเหรอแม่นี่จะล้างเตารีด แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ล้างไม่เป็นเตารีดไอน้ำแล้วเปิดนั้นตรงนั้นมันออกตรงไอน้ำมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดเช็ด มันทำให้เปื้อนตรงนี้เลย แม่เป็นคนถ่ายนะคะ ตอนนี้ ลูกสาวก็ขึ้นมาปีนทำความสะอาดค่ะ ก็เพราะว่า ไอ้น้ำมันพุ่งขึ้นมาพี่แม่พี่น้องไอ้น้ำมันพุ่งขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะดู พุทโธ เพื่อนคอยนี่ดีนะไม่ถูกหน้าฉัน เปิดอันนี้ออกมันพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะตอนนี้เช็ดก่อนเพราะข้างบนมันเพราะน้ำมันกระเด็นขึ้นมาถึง คอยเลยต้องทำความสะอาดก่อน ไม่ได้นะ อยู่บ้านกับอยู่บ้านมันไม่ทำความสะอาด มันพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะนี่ดู เนี่ย เรื่องของเรื่องนะคะเนี่ย ทำความสะอาด อันนี้ค่ะ ทำความสะอาด เตารีดอบไอ้น้ำ แล้วเปิดฝาตรงนี้ออกนะคะมันก็พุ่งขึ้นมาเลยพี่น้อง พุ่งขึ้นมาเพราะว่ามันน้ำพุ่งยังกระเด็นขึ้นพุ่น ทะลุขึ้นเทิงผุนเพดานข่อยก็เลยต้องเอา บันไดนะคะเพื่อที่จะมาปีนทำความสะอาดนะคะนี่คือเปิด YouTube ดูว่าทำความสะอาดยังไงนี่ค่ะผลของการทำไม่เป็นนะคะก็เลย น้ำในเตารีดไอน้ำ พุ่งขึ้นข้างบนบ้านเลยค่ะ เลยต้องทำความสะอาดค่ะวันนี้ทำความสะอาดบ้านกับคุณแม่ว่าจะรีดผ้านะคะแล้วก็เลยไม่ได้รีดเลย ต้องเอาไปให้ช่างเขาทำความสะอาดให้แล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยดู ผลงานค่ะผลงานนะคะคุณแม่ นี่ดู วิธีการ ทำความสะอาดเตารีดค่ะยังไม่เสร็จเลยนะคะ